สวัสดีจ้า ก็ขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณคุณปิยรัตน์คุณ TMC แล้วก็น้องวีน่านะคะ พี่ตุ๊กไม่ค่อยได้เข้าไปนะตอนเนี้ย แต่เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กว่างเดี๋ยวพี่ตุ๊กเข้าไป ขอบคุณพี่อัญญาสุดที่รักสุดที่ love ที่ให้คำแนะนำดีๆตลอด แล้วก็ให้กำลังใจตลอดนะคะ ขอบคุณลุงนงสองร่างเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่หนวดบอกว่า น้องอัญญากินแต่ไอศครีมจะอ้วนได้ยังไงอะ <laughs> กินแต่ไอศครีมจะอ้วนได้ยังไงอะ ใช่พี่อัญญามีไอศครีมกินน่ะ ตุ๊กไม่มีไอศครีมให้กินน่ะ คุณ TMC บอกว่า YouTube คุณอัญญาบอกว่า bye bye คุณ TMC บอกว่า stop คุณอัญญาบอกว่า good night นะพี่นะพี่ก็ต้องไปนอนแล้ว 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ ตุ๊กก็ต้องไปทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนจากตี 3มาเข้างาน5 ทุ่มนะคะ เพราะว่าเราออกงานตอนเช้ามันจะดีกับตัวเรา ตอนเราออกงานตอนเที่ยงอะ่ะ มันไม่ดีเลยมันเหนื่อยมาก คุณสุรชัย bye bye ทุกคนนะครับ ทุกท่าน คุณสุรชัยขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กด คุณอาที คุณอาทียังไม่ลืมตุ๊กเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้จบแล้วล่ะพรุ่งนี้คงจะจบแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้มันขึ้นมามันไม่ได้ดูอ่ะมันกี่ชั่วโมงอ่ะ แต่มันคงจบแล้วแหละ เพราะว่าไลฟ์สดตอนเช้านิดนึง แล้วก็ตอนนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงบอกว่าเรียนจบแล้วอย่างคุณอาทีพูดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยดันที่ช่วยดันก้นอ่ะ ดันก้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ไม่ลืมตุ๊กนะคะ ลืมแล้ว เอ้า ลืมแล้วแวะมาครับ ลืมได้ไงอ่ะ นี่ตุ๊กแกจังนะ ขอเป็นน้องหน่อยได้ไหมอ่ะ ลืมแล้วพะนะ ลืมข่อยละบอทำไมลืมกันเร็วขนาดนี้เมื่อวานยังเจอกันอยู่เลยอ่ะ แต่บางคนก็ต้องลืมอ่ะเนาะ ใช่ใช่เนาะเดี๋ยวถ้าลืมตุ๊กเดี๋ยวตุ๊กก็ไปหานะคะ จะได้ไม่ลืมตุ๊กนะ อย่าลืมตุ๊กแกจังนะคะ หืมรักนะเนี่ย อุ๊ยดีใจนะเนี่ยที่มา เดี๋ยวตุ๊กจะลงไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีครับ พี่ๆรอบบ้านด้วยนะครับ จากคุณช่างอาที คุณช่างอาทีหัวเราะหน้าเขียวหน้าแดงมาเลย คุณช่างอาทีสวัสดีครับ พี่อัญญา พี่สุรชัย คุณช่างอาทีบอก อืม อืม เออไอ้หยังเราจะมาลืมตุ๊กทำไม อย่าลืมตุ๊กนะ คุณสุรชัยบอกว่าสวัสดีครับ คุณช่างบ้านนอก คุณอาทีบอกว่าบ๊ายบายบ๊ายบาย คุณอัญญาบอกว่าสวัสดีจ้า คุณช่างอาทีบ้านนอก น่ารักอ่ะ คุณช่างอาทีบอกว่า เอา40ไหม <laughs> มันคงไม่ได้แล้วแหละ40อ่ะ เอาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ ได้แค่นี้ได้แค่ไหนก็เอา พี่อัญญาบอกว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น โอเคค่ะ 3 ชั่วโมงกับ1 นาทีแล้วค่ะ อยากได้อยู่40อ่ะ มันไม่ได้ มันก็ไม่เป็นอะไรอย่าง อย่าลืมตุ๊กนะคะ คุณอาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ รักๆ love love ทุกคนนะคะ ที่ใส่แบบนี้ไม่ได้โป๊นะ ก็อยากให้รู้ว่าเสื้อตัวนี้ถักเองนะคะ ถักเองนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย39จริงๆเหรอเนี่ย39 39ลุ้นลุ้นให้ได้40น้องหมา เอา40ไหม เอาค่ะ40เล่าอ่ะ40 40 40 40ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ได้40แล้วค่ะ